เมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาของปี 2025 เกม DEAD RAILS หรือรถไฟสายมรณะเนี่ยได้ปล่อยอัปเดตตัวล่าสุดมานะครับ หลังจากที่มีคนโวยวายเรื่อง April Fool Day ไป ซึ่งในอัปเดตครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับฟังอัปเดตใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างที่1นะครับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือระบบ AI ของศัตรูใหม่นะครับซอมบี้และศัตรูต่างๆเนี่ยจะมีเส้นทางการมองที่ดีขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยหากคุณเดินไปต่อหน้ามันหรือเฉียงหน่อยเนี่ยบางครั้งมันมองไม่เห็นนะครับ แต่ครั้งนี้ระบบ AI ของซอมบี้เนี่ยมันจะฉลาดขึ้นนั่นเองครับ จะฉลาดแบบไหนอันนี้คุณต้องไปลองกันเอาเองนะ อย่างที่ 2 มีการเพิ่มคลาสเข้ามาใหม่นะครับ ทั้งหมด 4 อาชีพด้วยกัน สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเริ่มจากอาชีพแรกนะครับ Necromancer ที่คุณเนี่ยสามารถจะปลุก ไม่เชิงปลุกนะครับ เรียกว่าเอาศัตรูเนี่ยมาเป็นเพื่อนได้นะครับ แต่คุณจะต้องใช้อาวุธระยะประชิดเท่านั้น อาชีพที่ 2 ครับ Musician หรือนักดนตรีนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงดีครับ เป็นสาย support ที่แท้ true นะครับ มันสามารถ heal ตัวเองได้แล้วก็ heal เพื่อนๆได้ด้วยนะครับผม ใช่ แต่ว่าในตอนที่มีเพื่อนอยู่ในการ heal เนี่ย เราจะไม่สามารถ heal ตัวเองได้นะครับ แล้วก็ Packmaster นะครับ หรืออาชีพหมาป่านั่นเอง อันนี้เราจะเป็นจ่าฝูงนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีหมาป่าติดตามมาเลยนะครับผม 3 ตัว ย้ำนะครับว่าหมาป่าไม่ใช่ werewolf wolf กับ werewolf ไม่เหมือนกันนะครับ wolf ก็คือหมาป่า werewolf ก็คือมนุษย์หมาป่านะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีหมาป่าด้วยกัน 3 ตัว แล้วหมาป่าภายในเกมทั้งหมดนะครับจะเป็นเพื่อนเราไม่โจมตีเรานะครับ สามารถเอามาเป็นพวกได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า การเอาหมาป่ามาเป็นพวกเนี่ยมันจำกัดทั้งหมดกี่ตัวนะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือ werewolf อาชีพนี้ผมบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะดีเลย แจ่มมากๆ มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของอาชีพ Survival แล้วก็แวมไพร์นะครับ เนื่องจากว่า werewolf เนี่ยเป็นอาชีพที่เมื่อกลางคืนแล้วเขาจะวิ่งไว 2 เท่าตีแรงขึ้น 2 เท่า และเลือดของเขาเนี่ยก็จะมากขึ้น 2 เท่าด้วยเช่นกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะโคตรโหดมากๆในเวลากลางคืน และต่อให้เป็นเวลากลางวันนะครับ มันก็ยังคูณ 0.9 นะครับ สิ่งที่ได้พูดไปในข้างต้น นั่นก็ยิ่งทำให้มันโหดทั้งกลางวันและกลางคืน แถมมันไม่กลัวแสงแดดด้วยนะครับ ต่างจากแวมไพร์ มันเลยกลายเป็นกึ่งกลางของ Survival ที่ยิ่งเลือดลดยิ่งตีแรง แวมไพร์กลางคืนยิ่งโหด แต่อันนี้คือโหดทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ เชื่อว่าในอนาคตน่าจะมีการ nerf อย่างแน่นอน ให้รีบซื้อ อย่างที่ 3 มี quest เพิ่มขึ้นมาใหม่ 3 quest ด้วยกัน อย่างที่ 4 มีการอัปเดตเพลงเข้ามาใหม่ครับ 2 เพลงด้วยกัน แต่ว่าจะเป็นของ Tesla Lab แล้วก็ Outlaw Town นะครับ 2 เพลงนี้ก็จะเป็นการแบ่งแยก 2 สถานที่อย่างชัดเจนเลยครับ เวลาคุณเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวนั่นเอง อย่างที่ 5 มีการปรับเปลี่ยนระบบภายในเกมครั้งใหญ่ เริ่มจากร้านค้าปกติจะมีแค่ 4 ไอเทมมาสุ่มขาย ครั้งนี้จะมีมากถึง 12 ไอเทมครับ และร้านค้าทั่วไปเนี่ยจะมีจอบ ขวานโทมาฮอค ดาบทหารม้า หมวกขุดแร่ สายล่อฟ้า แบนโจ แล้วก็กระสุนปืนใหญ่มาขายให้เราได้ซื้อนั่นเอง แผ่นโลหะตอนนี้นะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราซื้อก็จะได้แค่ 1 อันใช่ไหมแต่ตอนนี้เราสามารถซื้อมาเป็นลังนะครับผมซื้อมาเป็นลังละ 4 อันได้แล้วนะครับ แล้วก็ปืนลูกโม่ของกองทัพเรือเนี่ยได้ถูกเพิ่มเข้ามาในร้านค้าของ Gunsmith ด้วยนะครับผม และในหมวดฝันร้ายหรือ Nightmare สต็อกสินค้าในร้านต่างๆเนี่ยจะถูกจำกัดโดยปกติแล้วเรามีเงินมากเท่าไหร่ก็ซื้อได้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เราไม่สามารถซื้อมากมายขนาดนั้นได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมีการจำกัด แต่จะเป็นแบบไหนก็ต้องไปลองเล่นเอา ต่อมาจะเป็นการปรับเปลี่ยน gameplay เกี่ยวกับเมืองหรือ town เวลาเราที่ไปหาเงินแดง ฟาร์มของต่างๆ ฟาร์มธนาคารอะไรแบบนี้ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเริ่มเล่นเนี่ยมันก็อาจจะมีการเจอเมืองใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย หรือเมืองเล็กก็ได้ แต่ครั้งนี้เขาตัดเมืองใหญ่ออกไปเลย เมืองแรกที่เราเจอเสมอจะไม่ใช่เมืองขนาดใหญ่ที่สุดแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าเขาต้องการจัด nerf สายฟาร์ม เพราะปกติเนี่ยบางคนเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอเมืองใหญ่ปั๊บแล้วก็ออกเลยใช่ไหมแน่นอนว่ามันก็จะเป็นข้อเสียทันที ข้อเสียอย่างไร อันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังแล้วกัน แล้วก็เรื่องของพวกใช้ hack เหมือนกัน เพราะพวกใช้ hack ก็จะมีวิธีของเขาเนี่ยที่สามารถมาฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็รีบเข้ารีบออกฉะนั้นการทำแบบนี้ก็จะเป็นการ nerf และทำให้เราต้องขยันเล่นเพื่อฟาร์มเงินแดงมากขึ้น ตอนที่เราเข้ามาในแผนที่ครั้งแรก มันมีโอกาสที่ตอนกลางคืน เราจะเจอพระจันทร์สีแดง แต่ครั้งนี้ไม่เจอแล้ว ระบบเกมได้ตัดออกไปเลย ครั้งแรกที่คุณเข้ามาคืนแรกเนี่ยจะไม่มีทางเป็นพระจันทร์สีแดงอย่างแน่นอน เพื่อให้คุณมีเวลาฟาร์มนั่นเอง ใครที่เป็นสายฟาร์มชอบเข้าป้อมปืนเนี่ยก็อาจจะดีใจนะ เพราะว่าป้อมปืนมีการอัปเดตเพิ่มไอเทมมากขึ้น กระสุนปืน drop จาก 50 เป็น 75 แต่ว่าในโหมดฝันร้ายเนี่ยก็เสียใจด้วย ดูเหมือนมันจะไม่เพิ่มเป็น 75 และคงเหลืออยู่แค่ 50 เท่านั้น กระสุนปืนไรเฟิลเนี่ยมีราคาแค่ 15 เหรียญทองแล้วนะ แทนที่จะเป็น 20 ก็ถ้าถามผมเนี่ย เรามีโอกาสที่จะตุนมากขึ้น แต่พูดกันตามตรง ไอ้การที่โหมดฝันร้ายเนี่ยลดลงเหลือ 50 กระสุน ผมยังไม่มั่นใจว่าพูดถึงป้อมปืนหรือว่าเราสามารถพกกระสุนได้ทั้งหมด 50 นัดหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ โอ้โห โหมดฝันร้ายเนี่ยมันก็ฝันร้ายสมชื่อเลยนะ ยากไม่พอกระสุนปืนยังพกได้น้อย แล้วก็ปิดอย่างสุดท้ายของอัปเดตนี้คือแอนิเมชันของศัตรูใหม่บางตัวนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสรุปอัปเดตวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา ผมเพิ่งจะว่างก็เลยได้มาทำคลิปทีหลังนะ ช่องอื่นก็อาจจะลงกันไปแล้ว แต่ใครที่รอดูช่องผมก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ